No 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 teacher คะ
มาครับตบ มาครับโตชื่อครูนกหวีดนะ เอ้ยครูนกเล็ก
ครู ครูนกครับผมไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมผมปล้นแบงค์มาได้ไหมครับ
ครูนกเล็ก ไม่เป็นไรครับค่าเทอมช่วงนี้จะเป็นช่วงปีใหม่แล้วจะไม่ต้องโม่ครับขึ้นรถโตมาเลย
ไหนรถบัสนี่เหรอ
รถโตรถใหญ่อะ
ไปนำไปเลยเดี๋ยวผมขับตาม
ใช่รถใหญ่ มาครับโตรถใหญ่
ก็ขับไปดิเดี๋ยวแม่ขับตามครูนกเล็กขับไปเลย
โม่โม่ขึ้นโม่ขึ้นรถโตที่แต่น้องโม่ทำไมหน้าจอค้างอ่ะ
ไม่ค้างหรอก
ไม่โตเห็นค้าง
โตเห็นค้างโตดูผิดไง
ไม่โตไม่ได้ดูผิด
ไปแล้วโต
มันค้างจริง
ไม่เป็นไรโตก็ดูใน Roblox แทนดิ
เออหน้าจอเขาต้องมันชอบค้างนะโอ้
เหรอ เอาขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
โอเค เขาต้องขึ้นรถโต
โอ้ยรถตำรวจที่ไหนมาขวางเนี่ยชนเลย
อยู่ไหน รถโตอยู่ไหน
ที่อยู่ที่เดิม เออ
อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ โอเค
เดินเด้งออกไปแล้ว
ไหนดูหน่อย
อันนี้กำลังเข้าใหม่
โอเค ตัวไปรับนะ พ่อต้องตัวมารับแล้ว
ใส่แล้วใส่แล้วใครเด็กเด็กคนไหนมาใส่โดนตีสามที
น้องครับตอนนี้ต่อรอ เด็กชายต้องอยู่
เด็กชายโต้งทำไมช้าจัง
ต่อต่อเป็นรถใหญ่พ่อต้อง
รถบัส
รถ
ถนนนี้เนี่ยตอนเนี้ย
ไหนไหน
เนี่ยเราล้อเห็นแล้ว
ไม่ใช่รถตำรวจนะ ไม่ต้องขึ้นยังอยู่ไหน เออนะหมดตอนนี้นะ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแล้วอยู่ในรถแล้ว อยู่ในรถแล้ว
โอ้โหตอนนั้น เฮ้ยเหม็นอ่ะ ใช่ โม่เหม็นอ่ะโม่มันต้องขี้เหม็นอ่ะ
<laughs> ขี้ในไหน
ขี้ในห้องน้
ระเบิดอยู่ไหนต้องหา
พอดี ลง
ำถึงแล้วถึงแล้วถึงโรงเรียนแล้ว
โอเค หนีดีกว่าเพราะต้องขี้เหม็น
มาห้องแรกเลย
สวัสดีครับคุณนกเล็ก
แรก
โอ้ยประตูทางเข้าอยู่ไหน
เดี๋ยว
เอผมมาแล้วครับ
นะ โอเคไหนดูหน่อยโอเคเด็กชายต้องมาเด็กชายต้อง เด็กชายต้อง เด็กชายโต้งไปเลยนะ
อืม
เด็กชาย โต้งดื้อ
เฮ้ยเนี่ยเหรอเด็กชายโต้งตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยนะ
ใช่ โอเค
โอ้ย
วันนี้เราจะ
เดียว so cute
โอเคเมื่อวันนี้เราจะสอบ
ใครแต่งตัว ใครแต่งตัวเด็กชายโต้งเนี่ย
วันนี้เราจะสอบนะ
ครูครับครูครับเด็กชายโต้งพกปืนมาเรียนด้วยครับ
โอเคโอเค
ครูครับเด็กชายโต้งยิงปืนเล่นครับ
โอเค
อะไรต่อนั่งเฉยๆนี่
โอเคคุณ
นี่สายหลุดมาแล้วเนี่ยคุณต่อการชาร์จแบบภาษาอะไร
โอเคโอเคคุณครูจัดการเด็กชายโต้ง คุณครูจัดการเด็กชายโต้งเรียบร้อย แล้ว
ครูครับเด็กชายโต้งเอาอีกแล้วครับ
ไม่เป็นไรปล่อยให้เป็นแบบนั้นเลย
ครูเหรอ
ครูได้จริง เรานั้นเนี่ย
ลองดูนะ ดิ้งดองดิ้งดอง ยี่สองบวกอะไรครับครู ครูนกเล็กรับเลี้ยงเด็กใครเนี่ย
ตัวเอง
เหรอ
เราชื่อครูนกเล็ก
เร็วๆครับครู นั่นครูขาทำอะไรครับ
เสร็จแล้ว
โอ้ยยี่สิบเจ็ดครับเร็ว
เด็ก
ออกมา
ยี่สิบเจ็ดครับ
ตืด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 
ดิ้งตองดิ้งตอง
เต็มจอครับผมมองไม่เห็น
โอเค
คุณครูบางยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ด
เมื่อกี้ใครยิงธนู ใครยิงธนู
ไม่ใช่ เราต้องมาเล่นคุณครู
โอเคเด็กชาย
นี่
เด็กชายโอตอบถูก เยี่ยมมากต่อไป
ครูครับคนนี้ก็พกเป็นครับ ครูครับมีพกหนูครับ
ไม่มีครับไม่มีครับเด็กชายโต้งโกหกครับ
เป็นเด็กดีมากเด็กชายโอไม่ไม่โกหกเลย
ขอบคุณครับ
เอ้ย
ไปเลยนะครับครูขอแก้โจทย์โจทย์ยาวเกิน
ครูครับ โจทย์อะไรของครูครับอ่านไม่รู้เรื่องเลยครับ
ครับ ขอโทษทีครับเมื่อกี้เมื่อกี้โจทย์ยาวเกินไป
ครูครับระเบิดอยู่ไหนครับผมอยากปาใส่เด็กชายโต้งมากเลยครับ รำคาญ เดี๋ยวผมขอจัดการก่อนนะ นี่แน่
ไม่เป็นไรเด็กชายโอเดี๋ยวคุณครูจัดการให้
นี่แน่
ไอ้เสี่ย
ใช้ดาบอันเบ้อเร่อเลย
ไอ้ เอ้ย ไม่ใช่ก็ไปนั่นเท่ ไปนั่นเท่ โอเคใครตอบได้บ้าง ใครตอบได้บ้าง
ผมตอบ
ผมไม่เห็นโจทย์ครับ
ได้ ได้ยี่สิบเอ็ดครับ
ตอบตั้งนานแล้วนี่ครับทำไมคุณครูไม่ดูล่ะครับ
ก็ผมผมไม่ตอบ
ต้องได้ไหมโอเคต่อไปเราจะสอบแล้วสอบจริงเลยนะ โอเคเด็กชายโอ๊ค
ครับ
ไม่
ขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับ
เด็กชายต้อง เด็กชายต้อง อย่าดื้อ
เสร็จ
รับไป
ไหนเนี่ย
นี่
เอาอะไรกัน
โอเคอันนี้ภาษาได้
ครูครับผมเสร็จแล้วครับ
อะไรเหรอ
ครูครับผมเสร็จแล้วครับ สนใจผมหน่อยครับ
ไหน
เอาไปเลย
ตัวไหนสิ โอ้หมดได้ หมดได้ สองพัน แต่ฉันก็ยัง
เย้
เดี๋ยวครับ
ใช้ได้ใช้ก็
เย้เย้
ใช้ ได้ ได้หนึ่งร้อย โอเคเด็กชายต้อง
นี่แน่นี่แน่
สอบ ไปเรียนไหนครับโอเค
ครูครับหมดเวลาเรียนแล้วครับ
ยังครับเดี๋ยว ตอนนี้เราจะไปพักเที่ยงกันนะครับ นักเรียน เด็กไทยต้อง ไปพักเที่ยง เด็กไทยต้อง
บ๊ายบายนะครับกลับบ้านแล้วนะครับบายครับคุณนายครับราตรีสวัสดิ์ครับ
นักเรียน นักเรียนออกไปกินข้าวก่อนครับ ไปกินข้าวก่อนครับไปกินข้าวกลางวันกันครับ
ว่าไงนะครับ
วิชาต่อไปเราจะเรียน วิชา
วิชาอะไรครับ
ชา ชา
ไอไว ครูนกเล็กนี่
พละพละ
จริงเลย
โอเค ทุกคนไปเรียนพละได้ ทั้งหมดแถวตรง
อ้าวเรียนที่ไหนเนี่ยนี่มันห้องอาหาร
แถวตรง
แถวตรง เด็กชายโต้งเข้าแถวสิ
ตามครูมา ตามมา
เร็วๆผมอยากกลับบ้านแล้วเด็กชายโต้ง
ตามครูมา ตามมานะ
ครูครับเด็กชายต้องไม่ตามมาครับเด็กชายต้องดื้อครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ ไม่เป็นไร ตามมาเลยครับ โอเค มา คุณครูจะสอนวิธีเล่นนะ นักเรียนไปให้เข้าห่วงนะครับนักเรียน ไปต้อง
เล่นดนตรีก่อนสิ
น้องน้องน้อง ไม่ถึงเวลาเล่น คุณต้องไป เล่นกีฬาก่อน
ครับ
นี่ก็ต้องโอเค ลำดับ
ครูครับลูกบอลติดมือครับ อ๋อโยนอย่างนี้นี่เอง ครูครับมันโยนไม่ไป
แป๊บนึงนะเด็กชายโอแป๊บนึงนะ เด็กหญิงโอรอแป๊บนึง
นี่
พอดีครูจับขึ้นไปช่อง พอดีจับขึ้นไปดูคะแนน บ้างนะบ้างนะ โอเค หมดเวลา เด็กชายโอได้
ได้ ได้ ครูครับขึ้นไปนั่ง
เก้า
บนนั้นมันเกะกะ
แปดพัน
ขวางทางไหมเนี่ย
ไปกินไอติมกันโอ้มีเพื่อนบอก เลย โอเคได้ โบย
โอเค good night ครับเลิกเรียนแล้วนะครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายครับคุณครู
อะไรครับ
คุณครู คุณครูออกเกมไปแล้ว ออกตั้งนาน